ได้ยินชื่อมานานแล้วถนนพระอาทิตย์
วันนี้พวกเราจะมาเดินเล่น ถ่ายรูปและหาของกินอร่อยๆกัน
ตามไปกันเลยค่ะ
คุณแดงก๋วยจั๊บญวน ร้านอร่อยที่ห้ามพลาดเมื่อมาถึงถนนพระอาทิตย์ เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่งเลย แอบดูรีวิวก่อนมา ก๋วยจั๊บญวนชามใหญ่ให้เยอะเครื่องแน่นๆ วัตถุดิบคุณภาพดี เมนูหลากหลายด้วยนะคะ แถมราคาน่ารักมากๆด้วย
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านคุณแดงก๋วยจั๊บญวนนะที่ท่าพระอาทิตย์นะ เราสั่งมาจานพิเศษชามนี้เยอะมากนะครับ ชามนี้เจ็ดสิบบาท โหเยอะมากๆเลยนะครับ อืมน้ำซุปกลมกล่อม ก๋วยจั๊บญวนที่เราสั่งมานะครับพิเศษเจ็ดสิบให้เครื่องเยอะมากนะครับ อ่ามีทั้งหมูมีทั้งหมูยอเห็ดไข่นกกระทานะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นหมูเด้งด้วย เส้นที่นี่นะครับ หนึบนุ่มเหนียวอร่อยมากได้ texture สุดๆเลย โดยรวมนะครับก๋วยจั๊บคุณแดง อร่อยมากเส้นเนี่ยหนึบนุ่มเหนียวน้ำซุปกลมกล่อมเครื่องที่ให้มาดีทุกอย่างโดยเฉพาะหมูยอคุณภาพมากหมูเด้งแล้วก็หมูต้มอร่อยหมูต้มนี่เปื่อยเลยอร่อยมาก อ่าจานนี้นะครับหมูยอหนังนึ่งจานนี้หกสิบบาทน่ากินมาก อืม ร้านนี้บอกแล้วครับของแท้หมูยออุบลนะครับ หมูยอหนังอร่อยมากจิ้มจิ้มแซ่บๆโหอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาชิมปอเปี๊ยะทอดกันบ้างนะ อืม ปอเปี๊ยะอร่อยมากแป้งกรอบมากไส้แน่นเต็มปากเต็มคำน้ำจิ้มเขานะกินรวมกันอร่อยมากๆเลย
สวนสันติชัยปราการ ตั้งอยู่บนถนนพระอาทิตย์ บนพื้นที่ประมาณ แปด ไร่ เป็นสวนสาธารณะริมแม่น้ำเจ้าพระยา เราสามารถเดินชมป้อมพระสุเมรุที่มีอายุยาวนานนับร้อยปีเลย
เจอร้านแรกไปก็อิ่มซะแล้ว
เมื่อกี้เราไปกินร้านเอ่อคุณแดงก๋วยจั๊บญวนนะ
ก๋วยจั๊บญวนใช่ใช่
โหอร่อยมากสั่งพิเศษมาชามนึงแบบเยอะมากเลยนะ
เยอะใช่ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาเดินเล่นกันที่สวนสันติชัยปราการ
อืมเพิ่งเคยมาครั้งแรกสวยมากเลยมีป้อมพระสุเมรุแล้วก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยาวิวดีมากเลยนะ
ใช่วิวดีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
เดี๋ยวไปกันต่อครับ
ขนมเบื้องแม่ประภา ขนมเบื้องโบราณที่ขายยาวนานกว่า หกสิบ ปีเลยทีเดียว ไปถึงตอนที่ทางร้านกำลังทำอยู่พอดี กลิ่นหอมมากๆ แป้งบางกรอบไส้แน่นๆ มีสองไส้ ไส้หวานกับไส้เค็ม ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านขนมเบื้องแม่ประภานะ ร้านนี้ขนมเบื้องแบบโบราณน่ากินมากนะครับ เราสั่งเป็นสองไส้ มีไส้หวานไส้เค็มที่เนี่ยชิ้นละสิบหกบาท ห้าชิ้นแปดสิบบาทนะ มาชิมกันอ่านี่เรามาชิมไส้เค็มนะครับ เป็นหน้าเนี้ใส่กุ้งนะ ชิมกัน โอ้โห ไส้เยอะอร่อยมาก แบบกุ้งชัดเจนมากอร่อยมาก ขนมเบื้องไส้หวานแม่ประภานะครับ เป็นแบบโบราณนะไม่มีครีมนะ จะใส่ไข่มะพร้าวลูกพลับแห้งแล้วก็ฝอยทองนะโหไส้แน่นๆเลย อืม ขนมเบื้องแบบแม่ประภานะครับ เป็นขนมเบื้องแบบโบราณนะ ไส้เนี่ยทั้งหวานทั้งเค็มอร่อยมาก แล้วเป็นคนชอบเลย แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบกินไส้หวานมากอยู่แล้วนะ แต่ไส้หวานที่เนี่ย อร่อยไปอีกแบบไม่มีไม่มีครีมนะ แต่ว่าหอมแบบ อร่อยแบบโบราณโบราณหอมมะพร้าวมากๆ
เย็นตาโฟพัวกี่ ร้านเย็นตาโฟเก่าแก่บนถนนพระอาทิตย์ เขาบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยของเย็นตาโฟอยู่ที่น้ำซอสแดง เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร นอกจากเย็นตาโฟแล้ว ยังมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็เด็ดไม่แพ้กัน
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้านเย็นตาโฟพัวกี่นะ เย็นตาโฟเจ้าดังที่ถนนพระอาทิตย์นะครับ เราสั่งเป็นใหญ่น้ำเย็นตาโฟ แล้วก็มาม่าน้ำต้มยำนะครับ เดี๋ยวมาชิมกัน ชิมซุปก่อนนะ หอมเต้าหู้ยี้อร่อยมาก
เย็นตาโฟโคกี่เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยนะเย็นตาโฟนะ แต่ที่เซอร์ไพรส์คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาอร่อยมากกากหมูดีมาก
ใช่แล้วแล้วตอนนี้ตอนเที่ยงด้วยคนเต็มร้านเลย
อืม
ตอนนี้ก็อากาศร้อนๆเนาะเดี๋ยวเราไปหาอะไรเย็นๆกินกันดีกว่า
โอเค
ร้อยแปด Juice ร้านน้ำผลไม้คั้นสดที่ใครๆมาถนนพระอาทิตย์ต้องแวะมาลองชิมมาเช็คอินมาเก็บรูปสวยๆที่หน้าร้าน เขาบอกว่าน้ำผลไม้คั้นสดๆไม่ผสมน้ำไม่ใส่น้ำตาลสาย healthy ต้อง love แน่นอน
เกือบจะหมดแก้วแล้วจ้ะ
อร่อยมากนะร้อยแปดจุยเนาะอร่อยมานี่โอสั่งเลยนะ
<laughs> อร่อยจ้ะ ใช่ อ่าสตรอเบอรี่ orange
แก้วละเท่าไหร่เลย
แปดสิบ
แต่ว่าคุ้มมากนะครับ ที่เนี่ยไม่ใส่น้ำไม่ใส่น้ำตาลรสชาติผลไม้แท้ๆมาเต็มๆอร่อยมาก
ใช่ร้อยแปด Juice แนะนำเลยค่ะ
ไอติมกะทิสด อร่อย หอมหวานอ่อนๆ สดชื่นแบบไทยๆ ไอติมในลูกมะพร้าว ราคาน่ารักมากๆ สี่สิบบาทเท่านั้น
ขอบคุณค่ะ
ขายตรงนี้ทุกวันหรือเปล่าครับ
ค่ะขายทุกวัน
อ๋ออยู่ตรงนี้ประจำใช่ไหมครับ
ค่ะอยู่วันจันทร์
อ๋ออยู่วันจันทร์อ๋อได้
วันจันทร์นี่คือหยุดเลย แต่ถ้าวันอาทิตย์หรือวัน แบบเวลามีธุระก็ไป
อ๋อ
แต่ต้องมาขายทุกวันถ้าไม่มีอะไร
ถ้าขายก็ขายบริเวณนี้ตรงตรงตรงนี้ตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ หลังจากทานน้ำผลไม้ปั่นแล้วแบบจูนไปแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าหอศิลป์บ้านเจ้าพระยานะครับ มาชิมไอติมกะทิมะพร้าว น่าทานมาก ลูกเนี้ยสี่สิบบาทเอง ลูกใหญ่มากเลย อืม หวานมันอร่อยมาก ร้านนี้นะครับ ใครมาแนะนำเลยไอติมกะทิมะพร้าวอร่อยมาก แล้วถั่วที่สำคัญนะ ถั่วคั่วเองใหม่ๆทุกวันเลย หอมมาก
หอศิลป์ ณ บ้านเจ้าพระยา ปัจจุบันกลุ่มปตทได้อนุรักษ์อาคารแห่งนี้และปรับปรุงให้เป็นหอศิลป์ ณ บ้านเจ้าพระยา เพื่อเป็นพื้นที่จัดแสดงผลงานศิลปะของศิลปินที่มีชื่อเสียง เข้าชมฟรี แอร์เย็นฉ่ำ ห้องน้ำสะอาดมากๆ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ